สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้เราก็มาหาปลาที่น้ำฝางกันนะครับผม อันนี้เราก็ได้ลงน้ำมายังจุดหมายแรกนะครับผม เป็นน้ำฝางนะครับ นี่นะครับบริเวณ น้ำฝาง น้ำก็จะค่อนข้างเหลือน้อยนะครับผมอากาศมันร้อนฝายเพิ่นก็บ่ได้เปิดน้ำนักเนาะครับเนาะ ที่หันว่ามัวมัวนี่ก็เป็นควันนะครับบ่ใจหมอกนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศแม่น้ำนี่ก็ลงมาแล้วครับพระเอกจิกู้เนาะ หัวแดงเสื้อแดงนะครับผม ลงน้ำมา เตียวไปไปหาจุดหมายเฮานะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่วันนี้ เฮาก็ได้เริ่มเตียวลงมา พอสมควรนะครับ จากจุดที่เฮาจอดรถก็เตียวลงไปแหมสักน้อยนะครับ สักสามร้อยเมตรนี่ นี่นะครับผมก็ไปนะครับหันก็ครับพอจะหันกันก็เพื่อนๆมีก่อไผ่มันนะครับนั่นก่อไผ่ตั้งหลังผมพุ่นนะครับผมนี่ น่านะครับ หมายเฮานะครับ หมายเฮาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ก็เตียวมา สักน้อยแล้วครับผมนี่ใกล้จะถึงแล้วครับผมเพื่อนๆน้ำก็ใสอยู่นะครับผม แต่ว่าน้ำเขาเหลือน้อยเนาะต้นไม้ใบหญ้าก็ที่บนเกาะก็เริ่มออกละ นี่ครับห้อยตีนคนเข้าคนออกโอ้มันนักขนาดนะครับเนาะคนเสาะป่าหน้าฮ้อนเนี่ยนะครับได้ป่าก็มาเล่นน้ำก็ยังดีนะครับผม นี่นะครับผมเตียวลงไปใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงหมายละ ก่อไม้ไผ่นะครับผมนี่ นี่หันซ้ายเลยครับน้ำใสๆเลยดู นี่นะครับผมขอมีป่าไปว่าได้นะครับเนาะ ถ้ามาได้ก็คือว่า เอาม่วนเนาะอืมเนี่ยนะครับผม ก็ว่าว่ากันไปนะครับผม นี่ก็เตียวละ เตียวไปลงโอ้ผ่านลงก็จะถึงหมายก่อนแล้วนะครับ โอ้อันนี้เป็นขอนไม้นะครับ เป็นบักไม้นะเป็นไออย่างสักอย่างนี่ครับใครฮู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ผมมาแน่ใจว่ามันเป็นไอหยังเนาะ ถ้าอยู่มาเมินแล้วนะครับ ไม้อ่านี่นะครับผม อันนี้ก็เป็น อ่าก่อไม้ไผ่กลางน้ำนะครับผม นี่นี่ก็เป็น ไอ้ไม้ข้างๆน้ำนะครับ น้ำนี่ก็ไม่ค่อยไหลนะครับผม ก็ลึกพอสมควรอยู่ครับมาลึกเท่าใดนะครับเนาะก็หมอกได้อยู่นะครับ ลองดำได้ปองหายใจได้น้อยๆนะครับหมอกหันพ่องนะครับโน นี่นะครับ หมายเฮาก็เป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ ล้มมาอยู่ในน้ำนะครับเนาะ โอ้ เอาละนั่น พรานโรงเปิ้นก็ได้แล้วเนาะครับเนาะ นี่ โอ้ ได้แต๊โล ได้แต๊โลนี่ครับผม โอ้ ยิงสองแหลมเลยเนาะครับเนาะ แหลมแรกกลัวมันจะหลุด ก็เลยซ้ำแหมแหลมนะครับเนาะ เพื่อความชัวร์เนาะ ชัวร์นะครับผม นี่ ยิงสอง โอ้ แหลมมันถอดออกได้ละ นี่เหลือแหมแหลม แหลมเดียวเนาะ ปืนกับแหลมเดียวนะครับ ใจ๊แหลมเดียวในพรานโรงนี่สุดยอดครับ สุดยอดของก๋านหาเซาะว่าหากิ๋นเนาะ เก่งแต๊ๆ ได้อย่างก็ได้อย่างนะครับ คนนี้นี่เชี่ยวชาญทุกสองสมรภูมิเนาะ มันฮ้องว่าสมรภูมิ นี่นะครับ ก็ตั๋วตี้เนี่ยอยู่ในกระชัง เฮาก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม ก็ได้มา ต๋อนนี้ได้มาสองตั๋วละ นี่นะครับผม เอาออกยากหน่อยนะครับ เงี่ยงมันหนาเนาะครับเนาะ มันเป๋นป๋ากระสูบนะครับ มันป๋ากระสูบ อืม ป๋ากระสูบนะครับผม นี่เป็นป๋ากระสูบ เป๋นป๋าล่าเนื้อชนิดนึ่งนะครับ กิ๋นป๋าน้อยนะครับ นี่นะครับผม โอ้ เอาลาบเอาซ่านี่เหมาะขนาดนะครับ ป๋ากระสูบนี่ครับ เนื้อเปิ้นแน่นนะครับเนาะ ใส่มะม่วงหน่อยนะ โอ้ เหมาะ เหมาะ เหมาะขนาดนะครับ นี่ ได้มาสองตั๋วแล้วครับ หมายนี้ นี่ครับผม หมายนี้ ต่อไปเฮาก็จะไปผ่อแหมหมายนะครับ อันนี้ก็เป๋นก๋องไม้ซางเหมือนกั๋น อยู่ตังบนนั่นมาหน่อยนี่นะครับ ก็เป๋นก๋องไม้ซางในน้ำเหมือนกั๋นนะครับ เฮาก็จะลงผ่อนี้สักกำว่าจะมีบ่มีตั๋วเนาะครับเนาะ ก็ฝากติดต๋ามตวยนะครับ นี่นะครับ เป๋นก๋อไผ่อยู่ในน้ำนะครับเนาะ น้ำก็ค่อย แล้วก็วันนี้ผลงานเฮาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้หมอกปอลาบปอซ่ากั๋นอยู่นะครับ นี่ นี่ ยิ้มหวานชึ่งชึ่งชึ่งนี่ครับ นี่กระสูบนี่ก็ประมาณโลป๋ายนะครับ นี่ก็เจ็ดแปดขีดเนาะ สี่ห้าขีดก็ว่าต๋ามไป ก็ใจ๊ฝีมือนะครับ